มาดูการชี้แจงของท่านนี้กันหน่อยครับคุณนลินีทวีสินผู้แทนการค้าไทยนะครับล่าสุดได้ออกมาชี้แจงกระแสข่าวที่ระบุว่าทางการของสหรัฐมีการขึ้นบัญชีดำตั้งแต่สมัยรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็กรณีที่มีนามสกุลทวีสินสรุปมีความเกี่ยวข้องกับนายกเศรษฐาอย่างไรคุณนลินีออกมาชี้แจงล่าสุดนะครับว่าเรื่องนี้เป็นข้อมูลเก่าที่เกิดความเข้าใจผิดกันตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วจริงๆก็เคยชี้แจงไปแล้วว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการเงินและทรัพย์สินต่อมาทางสำนักงานการควบคุมทรัพย์สินสหรัฐได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดและมีหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าได้ถอนชื่อตัวเองออกดังนั้นหากไม่ถูกต้องจริงทางการสหรัฐคงไม่ออกเอกสารรับรองให้ขณะเดียวกันทุกคนยังสามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากเว็บไซต์ทางการของสหรัฐนะครับทางคุณนลินีเนี่ยบอกแบบนี้ว่าตัวเองมีวีซ่าเข้าประเทศสหรัฐและยังได้รับเชิญให้ไปร่วมงานวันชาติสหรัฐที่สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำรวมทั้งในปีนี้ด้วยดังนั้นจึงอยากขอสื่อมวลชนและสังคมให้เข้าใจความจริงนะครับโดยเชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบข้อมูลจนเชื่อมั่นแล้วจึงได้แต่งตั้งตัวเองให้เป็นผู้แทนการค้าไทยเพราะฉะนั้นขอใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งในตำแหน่งอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและผู้แทนการค้าไทยสองสมัยรวมทั้งเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศไทยมากที่สุดและย้ำว่าถึงแม้ตัวเองจะมีนามสกุลทวีสินพ้องกับนายกเศรษฐาแต่ไม่ได้เป็นญาติกันนะครับและไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อนโดยที่ผ่านมาได้พบกับนายกตัวเป็นๆครั้งแรกในช่วงหาเสียงเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่สนามกีฬาเมืองทองธานีครับ